สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ทุกคนอยู่กับไอเพชรขี้แต่นะซึ่งตอนนี้ผมอยู่ใน Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Shoot Up People of the Map เนาะโอเค มันเล่นยังไงก็ไม่รู้นะที่รู้มันมีลูกซองมาให้นะยิงคนคอขาดได้เลยนะฮึบ โอ้ยเอา ผมตายแล้วผมก็เกิดใหม่ครับอ๋อโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้ยิงไปเฮ้ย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  อย่างว่าไงนี่อย่างนี้ว่าไงยิงไป ว้าว โอ้เอาค้างโอ้โหดูทุกคนคือผมเล่นเก่งเกินจน GM ให้ผมค้างอ่ะคิดเอา นะ โอ้โอ้โอ้มาแล้วมาแล้ว ไหนวะ ยิงทีมาดิมาดิยิงทีนึงมาดิไอ้สูงไอ้เป็ดมาดิ ปึ้งโอ้โหยิงทีตกแมปตายโอ้เอาไปไง เออนี่เป็นไงมาดิ เออนี่ผมเล่นดาวฮูดบ่อยผมเล่นดาวฮูดบ่อย โอ้โอ้ใครมันยิงวะ เอ้ยมาดิครับก็มาดิ อ๋อมันหายไปแล้วเลยทุกคน อะไรวะ ผมเจอคนมันยิงตัวนี้ก็ได้ป้องโอ้โหโอ้โห ตายเลยครับ มันหยิบปืนมาสวนผมทีเดียวผมตายเลยอะ ฮึบ ไม่โดนนะ ปั๊บโดนนะปิวตกไหมไม่ตก เฮ้ย อะไรวะทุกคนผมตายรัวๆเลย นี่นี่นี่หมอ ผมไม่ตกบอกแล้วผมทำบุญมาเยอะ นี่ไง อึ๊บนี่ไม่ถูกวะ เอ้ย เอ้ยมาดิ นุกนุกนุก เฮ้อ ผมบอกแล้วผมตึง ไปหลบ โอ้โหทุกคนอะไรของมันวะ เฮ้อโอเคโดนนะปิวปิวปิว ไอ้นุกเอ้ย เฮ้อโอ้โหโอ้โหหลบได้ครับจังหวะนี้ว่าไง เฮ้อหลบโอ้โหโอ้โหไอ้นั่นยิงปิวนะครับตกไป ตายไหมสวยนะครับผมได้คิวนะครับ เฮ้ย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  เฮ้อ ว่าไงเฮ้อโอ้ปิวตกตายนะโอ้โหผมนี่ตึงเกิน ผมนี่โหดสัตว์รัสเซียเลยครับผมไม่มีใครสู้ผมได้แล้วเจ๊ง โอ้ทุกคนโอ้ผมตายเลยอะไรวะ ทุกคนตอนนี้ผมเจอไอ้ขาวนะปึ้งโอ้โหยิงทีคอขาดเลยเมื่อกี้ปังไปอีกโอ้โหล้มล้ม ป้องอีกรอบโอ้โอ้ โอ้โหมันตกไปก่อนนะครับเออไม่โดนใครเลยครับทุกคน ไปอีกรอบ โอ้โหโดนไอ้ขาวโอ้โหไอ้ขาวเกือบตกแล้ว ดักหน้ายิงดักหน้ารู้จักเปล่า ต้องขึ้นที่สูงแล้วต้องขึ้นที่สูง ดักหน้ายิงดักหน้าโอ้ยต้องขึ้นที่สูง ดักหน้าแล้วเข้าใจป่ะว่ายิงดักหน้าน่ะ ยิงดักหน้าเอาเอ้ยเอ้ยอยู่ไหนวะ ยิงดักหน้าน่ะรู้จักปะ เออ เออ ไปเอาเฮ้ยไม่ตก เออโอ้โหกระสุนกระสุน เดี๋ยวว่าไงเฮ้ยยิงไปโอ้โหผิวตกโอ้โหแม่งไม่ตกวะ เฮ้อโอ้โหตกตายสวยไอ้โง่ เฮ้ยโอ้โหมันไม่ตกผมบอกแล้วไง แม่เฮ้ยเกือบตกโอ้โห ผมหนีละ ปง ตาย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 ตกตาย ตาย โอ้โหผมปิวเลย ปัง ปังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปังทีคอขาดเฮ้ยใครมันยิงวะ มาผมเกิดใหม่ละ ปังเฮ้ยมาดิ เฮ้ย มาไงครับไอคนนี้ ไอขาวไอขาวยิงไปไม่ถูกวะ อยู่กลางๆแมปแล้วถ้าอยู่ขอบแมปโอ้โหผมรอดได้ไงวะทุกคนนี่ไอ้ขาวไอ้ขาวยิงใครไม่ถูกเลยวะ ผมยิง นี่ไงยิงอัดหน้าเลย เพราะผมยิงแล้วผมต้องสะบัดเมาส์ โอ้ยโอ้ยโอ้ยผมรอดด้วยประเด็นอะ โอ้โดนเต็มหน้าเลยเมื่อกี้ โอ้เมื่อกี้มันโดนเต็มหน้ามันไม่คอนมันไม่ตกได้ไงวะ เป่าวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ต้องเอาเป้าเล็งตัวไว้ตลอดเวลาหรือเปล่า โอ้ย โอ้ย มาดิ นี่ ยิงตกเลยนี่ไอ้เขียวไอ้เขียว โอ้ย ปังโอ้ยิงใครไม่ถูกเลยว่ะตอนนี้มีคนล้มครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมรอดด้วยไงประเด็นอะ เอาเมาส์เล่นหรือเปล่าโอ้เป็นไงผมรอดผมบอกแล้ว ต้องเอาเมาส์เล่นไว้ทุกคน เฮ้ยเป็นไง โอ้ยใครมันยิงอะไรมาวะ มาดิ โอ้ยอู้ผมไม่ตกด้วยประเด็นอะ ขึ้นหนีละ โดดลากหัวคมๆแบบ Free Fire โอ้โหผมรอดด้วยประเด็นอะ แล้วคือผมรอดได้ไงอะไรเนี่ยกดจอยเลย อะไรวะทุกคนตอนนี้ผมอยู่ใน map อะไรไม่รู้ มันบอกรอ player เนาะอะไรของไม่รู้เนาะ ดูดิมาละเริ่มละ ผมจะยืนดูนะครับยืนรอนะครับให้มันหาศัตรูไม่เจอเนาะ คือถ้าถือปืนโคตรเท่เดี๋ยวถ่ายปกคลิปเลยเนาะนี่ โคตรเท่นะ เจนี่ว่าไง มันหาผมไม่เจอตอนนี้มันหาผมไม่เจอ นี่คือปัญหาผมไม่เจอเว้ย นี่คือผมชิวนะครับ มันรู้แล้วผมอยู่เนี่ยผมยิงไปบวกเลยดีกว่า โอ้ยแม่มึงอะ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับและก่อนที่ผมจะไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับผม ไป